สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 18 ถึง 24 มีนาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหานะคะ การหลีกเลี่ยง หรือการไม่อยากเผชิญนะคะ กับความเป็นจริง หรือว่าเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นต้น ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีปัญหา หรือมีเรื่องคาราคาซังบางอย่างให้ชาวเมษต้องตัดสินใจนะคะ จัดแจงจัดการ บางรายเกี่ยวกับการออกเดินทาง การเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ การทดลองทำนะคะ ในสิ่งที่ยังไม่มั่นใจ หรือมีความจำเป็นนะคะ เนื่องจากสถานการณ์บีบบังคับ เป็นต้น ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องการเบื่อหน่าย เรื่องของการทำงาน หรือว่าเนื้องานเดิมๆ อาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือการจัดต่อเติมตกแต่งนะคะ ออฟฟิศ หรือที่ทำงานใหม่ๆ การขยับขยาย การซ่อมบำรุงต่างๆ เพื่อเสริมบรรยากาศให้กับการทำงานนะคะ แล้วก็เติมเชื้อไฟให้กับชาวเมษได้ ส่วนเรื่องของการเงิน ช่วงนี้รายรับนะคะ ยังไม่น่าพอใจ ทำให้ต้องมองหารายได้เสริมอื่นๆ หรือช่องทางอื่นๆนะคะ เพิ่มเติม ส่วนเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับสภาวะจิตใจ การรู้สึกหมดไฟ หรือการที่ต้องมองหา การท่องเที่ยว การพักผ่อน การเรียนรู้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ลุกโชนอีกครั้งนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นรักใหม่นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรัก หรือยังคิดถึงนะคะ ความรักครั้งเก่าอยู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาระหว่างกันนะคะ หรือต่างฝ่ายต่างมีปัญหาครอบครัว หรือมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ ช่วงนี้ทำให้ความรักอาจจะจืดชืดไปบ้าง บางคู่เกี่ยวกับการพลัดพรากห่างเหินนะคะ การห่างกันด้วยระยะทาง หรือการอยู่ใกล้กันน้อยลงนะคะ ทางนี้ก็หมั่นติดต่อพูดคุย ก็จะช่วยประคับประคองความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ